Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ ความเชื่อที่ถูกทดสอบด้วยไฟ วันที่ ห้า ความเชื่อและมโนธรรม ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ดกล่าวว่า แต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น ดังที่เมื่อวานเราได้เรียนรู้ร่วมกันว่า ความเชื่อที่หนักแน่นสร้างขึ้นบนพื้นฐานแห่งการสำแดง ความบริสุทธิ์ และสติปัญญา นอกจากปัจจัยทั้งสามประการแล้ว ความเชื่อที่หนักแน่นยังพัฒนาขึ้นได้จากมโนธรรม หรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอีกด้วย การกล่าวว่าเราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อที่หนักแน่น คือการกล่าวว่าเราจะไม่ทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับมโนธรรมของเรา ชักรัก เมชัก และอเบเนโก มีมโนธรรมที่ตั้งมั่นอยู่บนความจริงของพระวจนะคำพระเจ้า พระคำสอนพวกเขาว่า การนับถือรูปเคารพ เป็นความบาปที่ใหญ่หลวงในสายตาของพระเจ้า พวกเขาจึงไม่พยายามหาเหตุผล หรือความชอบธรรมในการก้มกราบนมัสการรูปเคารพ เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง พวกเขาไม่ทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับมโนธรรมของพวกเขาเอง ในพระคำสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสิบสอง ได้ย้ำเตือนกับเราว่า นี่เป็นสิ่งที่เราอวด คือมโนธรรมของเราเป็นพยานว่า เราประพฤติตัวในโลกนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความจริงใจที่มาจากพระเจ้า ไม่ใช่ประพฤติโดยปัญญาของมนุษย์ แต่โดยพระคุณของพระเจ้า และต่อพวกท่าน เราประพฤติยิ่งกว่านั้นเสียอีก แล้วมโนธรรมของเราถูกต้องเสมอไปหรือไม่ คำตอบคือ ไม่ มโนธรรมอาจไม่ถูกต้องเสมอไป เราอาจรู้สึกผิดกับสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด และเราอาจจะไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่จริงๆแล้วเราควรรู้สึกผิด คำกล่าวที่ว่า ให้มโนธรรมนำทิศทาง จึงเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้อง มโนธรรมหรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เป็นกลไกในการตัดสินใจที่พระเจ้ามอบให้เรา เป็นการตัดสินสถานการณ์ตามข้อมูลที่มี ดังนั้นมโนธรรมของเราจึงทำงานผ่านการตัดสินว่า เรากำลังมีชีวิตสัตย์ซื่อต่อความเชื่อและมาตรฐานความถูกผิดของเราหรือไม่ ดังนั้นจงให้วันนี้เราสร้างมโนธรรมของเราขึ้นด้วยพระคำของพระเจ้า ความเชื่อที่หนักแน่นต้องเกิดขึ้นก่อนช่วงเวลาวิกฤต เราต้องไม่รอให้ถึงเวลาชี้เป็นชี้ตายก่อน จึงค่อยตัดสินใจว่า สิ่งใดเป็นความเชื่อของเรา ทำไมชักรัก เมชัก และอเบเนโก จึงไม่จำเป็นต้องอธิษฐานหรือปรึกษาว่า ควรตอบกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ว่าอย่างไร การตอบสนองของพวกเขาประกาศชัดอยู่แล้วว่า จะไม่นับถือรูปเคารพอื่นใด และนี่เป็นข้อปฏิบัติที่พวกเขายึดถือกันมานานเสียก่อนที่เนบูคัดเนสซาร์จะตั้งรูปปั้นของพระองค์ไว้ในที่ราบดูราเสียอีก เราอาจจะเคยได้ยินคำแนะนำสำหรับคนหนุ่มสาวที่ว่า อย่าเพิ่งเริ่มศึกษาดูใจในความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาว จนกว่าพวกเขาจะสร้างมาตรฐานในเรื่องความสัมพันธ์ของตนเอง ได้ตามพระวจนะคำของพระเจ้า เป็นมาตรฐานที่พวกเขาจะไม่มีวันทำลาย แม้ว่านั่นจะหมายความว่าเขาจะไม่มีโอกาสศึกษาดูใจกับใครเลย ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยกับคำสอนที่ฟังดูสุดโต่งนี้หรือไม่ แต่ในฐานะผู้เชื่อ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า เข้าใจสิ่งที่พระองค์อยากจะตรัสกับเรา และยึดถือสิ่งนั้นไว้ในหัวใจ ด้วยความเชื่อที่หนักแน่น เพราะหากเราไม่เตรียมตัวให้พร้อม เราก็อาจถูกล่อลวงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะเราขาดความเชื่อที่หนักแน่นเพียงพอ ในพระคำสดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบสองถึงสิบสี่ กล่าวว่า แต่ผู้ใดจะเห็นความผิดพลาดของตนได้เล่า ขอทรงชำระข้าพระองค์ให้พ้นจากความผิดที่ซ่อนเร้นอยู่ ขอทรงยับยั้งผู้รับใช้ของพระองค์ จากการทำบาปโดยตั้งใจนั้นด้วยเถิด ขออย่าให้มันมีอำนาจเหนือข้าพระองค์เลย แล้วข้าพระองค์จะไร้ตำหนิ และพ้นผิดจากการละเมิดใหญ่หลวงนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ ผู้ทรงเป็นศิลาและผู้ไถ่ของข้าพระองค์ ขอให้ถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ และการภาวนาในใจ เป็นที่โปรดปราน เฉพาะพระพักตร์พระองค์เถิด สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรามีความเชื่อที่หนักแน่น มั่นคง ในทุกด้านของชีวิต แม้ในพื้นที่ที่วันนี้ เรายังไม่ถูกทดสอบหรือไม่ เราจะสร้างมโนธรรมของเราให้สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงสร้างเรามาอย่างเจาะจง ตามพระฉายของพระองค์ เราขอบคุณที่ทรงใส่มโนธรรม และจิตสำนึกในใจ ใส่สติปัญญาที่เราจะแยกแยะได้ ขอทรงช่วยเราที่จะรับเอาความคิดของพระคัมภีร์ รวมถึงสติปัญญาจากการเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ ขอทรงให้เราได้พัฒนาความเชื่อของเราขึ้น ให้เป็นความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคง พร้อมสำหรับการทดสอบและความท้าทายที่อาจเข้ามาในชีวิตได้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน